อันนี้เป็นมุมโปรดนะครับใต้รถ มันน่าจะเย็นนะครับ ดูจากท่านอนแล้ว เริ่มตื่นแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องไปหาอีกตัว ช่วงนี้มานอนคนเดียวนะครับ <laughs> เดี๋ยวสักพักคงตื่นเล่นกันแล้วครับ ฮะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเล่นด้วยกันก็ได้ สักพักหนึ่ง แต่ละตัวกำลังนอนเลย <laughs> เออเออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งยังแดดอยู่ช่วงนี้ ข้างนอกมันแดดอยู่ น้องๆก็หลับหมดทุกตัวเลย ยังไม่มีใครตื่นเลย เดี๋ยวพักก่อน เดี๋ยวพาออกไปบ้าง อืม แป๊บหนึ่งอืม ชัดเจนทำอะไร เล่นก็อดซิลล่ากับสมหวัง
นะ
นะเล่นก็อดซิลล่ากับสมหวัง
สมองมาดู
เอาเอาไว้ทำไมอยู่คนเดียวลูกอ่ะ ฮะ
ลูกวิ่งเข้าสวนดอกไม้ไปแล้วเมื่อกี้ยังเห็น
ฮะ ลูกครบไหมเจน ลูกเอาไปครบไหม
ลูกวิ่งเห็นผู้หลายวิ่งเข้าไป ที่ดอกไม้แล้ว
ไหน ในสวน ให้เนี่ยสมหวังอะ
สมหวังอยู่นู่นเฝ้าวัวอยู่
สมหวังเฝ้าวัว
เลี้ยงวัว
น้องๆครบ เฮ้สนุกไหม
สนุก
<laughs> อ่าชัดเจนเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแมว <laughs> เลี้ยงวัวนะครับชัดเจนดูวัว ดูแมวให้ด้วยนะ ห้ามไปถนนนะ
นั่งดู
อืม อ้าว
โอ้ยสงสัยมันมากิน
แมวเหมียว
มันเดินได้ไหม
แก๊งแมวแมว อันนี้คือแก๊งแมวเหมียวกับลูกวัวนะครับ กับ <laughs> กับชัดเจน <laughs> อ่ากอซิล่าเจนมากอซิล่าเจน เจนกอซิล่าเจนกอซิล่า กลัวเหยียบนะ <laughs> อ่าโอ้ อันนี้อันนี้ครบครบทุกตัวเลยนะครับเนี่ย เอาไว้ เอาไว้กับลูกๆสามตัวกับสมหวัง น้องโควิดมาเล่นกับชัดเจนหรือเปล่า เฮ้ย ใครแอบอยู่ตรงนี้เนี่ย ไปหาน้องโควิดหรือเปล่า อร่อยไหมย่านะฮะอร่อยไหม เอาไว้ก็กินหญ้าอ้าว อึ๊บอึ๊บอึ๊บ <laughs> เฮ้ยส้มหล่นวัวไปแล้วนู่น <laughs> สนใจอะไรกันเนี่ยฮะ
ชอบชอบที่รกๆอ่ะชอบ
โอ้ย อันนั้นฮะ
ไปทำไมอ่ะวิ่งไปทำไมไม่เข้าใจ
ตกสระน้ำแล้วนะ
วิ่งไปทำไมมันนี่
<laughs>
เออพี่สู้ส้มห่ล่น
นี พี่ สมหวังอยากเล่นกับน้อง น้องวิ่งหนีสมหวังนะ เขาไม่เล่นด้วย ไม่เอาไว้โน่นลูกลูกมาตรงนี้แล้วเอาไว้
เอาไปบอกลูกกูหายไปไหนวะ
ว่าแต่กินหญ้าแล้วเอาไว้ลูกวิ่งหนีแล้วเนี่ยโอ้
ไปหาวัวละ
นะไปเลย แน่จริงไปหาวัวเลย
อืม
เอาให้สะใจเลย
หาวัวละ บุญหลาย
อีกตัวยังไม่ไม่กลับมาเลยอีกตัวนะวิ่งไปนะ <laughs>
วัว
ถ้าพี่สมบูรณ์ เข้าแก๊งได้เนี่ยสนุกเลยนะเนี่ย เนาะ
พี่สมบูรณ์คงกลัว
เออแต่
ตอนนี้พี่สมบูรณ์กลัวอยู่
พี่พี่สมบูรณ์ยังยังกลัวอยู่นะครับ
หลบอยู่ในถ้ำแล้วตอนนี้
ใช่ครับไม่ไม่ค่อยกล้าออกมาเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้หลบอยู่ในถ้ำ
ใช่เขา
แต่แก๊งนี้เขา the best แล้วไง
<laughs>
the best แห่งความ อยากรู้อยากเห็น
ยังไง
นู่นนู่นนู่นเออเหอะเออเหอะ
โอ้ อ่ะ
เออเออเหอะเออ
ตัวนี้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 
เออเหอะ แม่เสือ
พี่สมหวังพาน้องไปไหนนะ
มามาดูวัวเหยียบ
พาน้องไปให้เลี้ยงวัวอีกตัวหนึ่งขึ้น <laughs> ขึ้นบนขอนไม้นะครับ
อ้าวอ้าวฮะสมหวัง ตายแน่ๆเร็ว
<laughs> เฮ้ยสมหวังไม่กลัวหรอก สมหวังโยวัว ยังมาไปเกา
ยังไปนั่งเกาอยู่อีกเขาจะดีดกลับขาหลังน่ะโอ้ย
อันนี้อันนี้ทำอะไรกันเนี่ย ปีนต้นไม้
เป็นเธอ อะไรอยู่ตรงนั้น
เอาไว้จะดูคนไหนก่อน อีกตัวก็ตรงโน้นเหรอไม่ไม่กำลังเดินมาแล้ว
อ่า เอาจริงๆนะลูกคุณดื้อทุกตัวเลย
มามามามุนไหล
ฉันเป็นคนฉันก็ปวดหัวนะคะคุณเอาไว้
มุนไหล
เออเออพี่สมหวัง
พี่สมหวังเลยบอกโอ้โห วิ่งร้อยเมตรเลยนะครับ
วิ่งร้อยเมตร
แต่ละตัวร้อยเมตรเลย
แต่ดูลูกดิมองเห็นแต่ลูกกระตา
เอ๊ รู้สึกแสงไม่พอเลย <laughs> รู้สึกแสงไม่พอเลยแต่ทำไมเอาไว้จ่าอย่างเลย โอ้
มีเอาไว้จ้าคนเดียว
ปีน ปีนต้นไม้แล้วนะครับ
อืม
อืม
ไป เดี๋ยวพี่สมหวังก็ตามมา
สมหวังอย่าลืมตามมานะสมหวัง
เอาตัวเล็กกลับไปก่อนเพราะว่าตัวเล็กวิ่งเร็ว
อืม มึน มึนมากตัวเล็กนี่
<laughs> ตัวเล็กวิ่งเร็วกว่าพี่สมหวัง
ไหนหันมาดิ
มันไม่ได้โอ้
<laughs> อันนี้ก็เข้ากรงเรียบร้อยนะครับสำหรับ
โอ้โห
เด็กๆครับ